ครับ ก็จากที่มีการประเมินนะครับ DPA นะครับ หรือว่าที่เรียกกันว่าการเลื่อนวิทยาฐานะ แบบรูปแบบใหม่นะครับ ที่จะต้องมีการถ่ายคลิปวิดีโอการสอนนะครับ อันนี้ก็คืออยากมาเสนอแนะมาแนะนำนะครับสำหรับโรงเรียนที่มีเครื่องวัดอุณหภูมิแบบนี้นะครับ ครับ เราก็สามารถประยุกต์ใช้นะครับ เป็นอุปกรณ์ เป็นขาตั้งที่ช่วยในการถ่ายคลิปในห้องเรียน การสอนในห้องเรียนได้ ก็แค่นำมาใช้ด้านนี้นะครับ มันจะเป็นด้านสำหรับหนีบโทรศัพท์ได้ ก็ง่ายๆแค่นี้เองเลยครับ จากนั้นตัวขาตั้งมันออกแบบมาให้มีความปรับได้สูงพอสมควร เราอาจจะไปวางบนชั้นหรืออะไรอีกสักหน่อยนะครับ ก็สามารถตั้งกล้องถ่ายคลิปได้ง่ายๆเนี่ยตัวอย่างนะครับ เห็นว่าจะมีความสูงในระดับหนึ่งเลย เราก็กดถ่ายคลิปได้ แล้วก็ปฏิบัติการสอนให้ครบ 60 นาทีตามเกณฑ์ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ